สวัสดีค่ะ คุณครูณประภัส ภูลสวัสดิ์หรือคุณครูพี่ไมายวันนี้คุณครูพี่ไมายจะพาทุกท่านไปชมห้องเรียนโปรแกรมทั่วไปในระดับชั้นอนุบาล1เชิญชมค่ะ ค่ะ ภายในหนึ่งห้องเรียนนะคะ จะประกอบไปด้วยมุมต่างๆ ซึ่งเป็นมุมประสบการณ์ค่ะ อย่างมุมแรกนะคะก็จะเป็นมุมบล็อกค่ะ ในมุมบล็อกของคุณครูนะคะ คุณครูจะมีตะกร้าที่เตรียมของเล่นไว้ให้นักเรียนนะคะ เช่น พวกบล็อกตัวต่อนะคะ แล้วก็เป็นพวกบล็อกไม้ เป็นอย่างนี้นะคะ ให้เด็กๆได้หยิบแล้วก็นำมาต่อตามจินตนาการได้อย่างสร้างสรรค์ เมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็หยิบใส่ในตะกร้า แล้วก็เก็บไว้ที่ชั้นเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ มุมต่อไปนะคะจะเป็นมุมหนังสือค่ะ ภายในมุมหนังสือนะคะ จะประกอบไปด้วยหนังสือนิทานเยอะแยะมากมาย ที่ตรงกับหน่วยการเรียนรู้ค่ะ หากเด็กๆอ่านแล้วแล้วก็สนใจอยากกลับไปที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะยืมเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นำกลับไปเล่านิทานให้เด็กๆฟังที่บ้านได้ค่ะ ค่ะ มุมต่อไปก็คือมุมครัวนะคะ ภายในมุมครัวจะประกอบไปด้วยเครื่องครัวและเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมาย ให้เด็กๆได้ลองแสดงบทบาทสมมุติ การเป็นเชฟ เป็นพ่อครัวแม่ครัว หรือทดลองทำอาหารร่วมกับเพื่อนๆค่ะ มุมที่ 4 นะคะก็คือมุมศิลปะค่ะ ภายในมุมศิลปะนะคะ คุณครูก็จะเตรียมสีเตรียมกระดาษนะคะ หรือกระดานไว้ให้เด็กๆ ได้สร้างสรรค์จินตนาการหรือผลงานนะคะ ผ่านสี แล้วก็ยังมีดินน้ำมันค่ะ ที่เป็นการสร้างสรรค์จินตนาการผ่านการปั้นด้วยค่ะ มุมต่อไปนะคะจะเป็นมุมเกมการศึกษาค่ะ จะมีสื่อประเภทเกมต่างๆ มากมายนะคะ ให้เด็กๆ ได้ทดลองเล่นนะคะ เป็นการกระตุ้นการใช้ทักษะทางความคิด และพัฒนาการด้านสติปัญญาให้แก่เด็กๆค่ะ มุมสุดท้ายนะคะก็คือมุมวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวิทยาศาสตร์นะคะ คุณครูจะมีการทดลองวิทยาศาสตร์ให้สัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ ส่วนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะใช้การนับจำนวนตัวเลขจากสิ่งที่ได้เห็นในชีวิตประจำวันของเด็กๆค่ะ ภายในหนึ่งห้องเรียนนะคะ จะประกอบไปด้วยคุณครูจำนวน2ท่านค่ะ เป็นครูประจำชั้น1ท่าน แล้วก็คุณครูผู้ช่วยอีก1ท่านนะคะ ที่จะคอยให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลนักเรียนตลอดการทำกิจกรรมค่ะ หากนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ และมีความสนใจ อย่าลืมไปสมัครและลงทะเบียนกันได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ